สวัสดีครับ คนโคราชบ้านเอง วันนี้จะมาทำกับข้าวเย็นนะครับ เป็น ซี่โครงหมู อบลมควันนะครับ นี่ คือซี่โครงหมูเป็นแผ่นมาอย่างนี้เลยนะครับ จะมาดู นี่เครื่องที่จะหมักนะครับ เป็นสูตรโคราช ผมจะใส่กระเทียม อันนี้ซื้อกระเทียม ที่เขาปั่นมานะครับ แล้วก็ พริกไทย เกลือ ซอสหอย รสดี ชูรสนะครับ คือผมจะหมักแล้วก็จะ ห่อตัวนี้ นะครับ ห่อแล้วก็จะเอาไปย่างไฟอ่อนๆนะครับ เพื่อจะให้มัน เนื้อกระดูกนี่มันหลุดลุ่ยออกมาเลยนะครับ แต่คือผมจะหมักให้แบบพอดีกินเลยนะครับ จะแบบไม่แบบไม่ต้องจิ้มเลยนะครับ จะทำแบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย นะครับ เดี๋ยวเราล้างหมูก่อนนะครับ นี่หมูเราก็ล้าง เสร็จแล้วนะครับ เราจะทุบปีก อันไหนที่มันเลยมาแล้วก็จะเอาออกไป มัน ไม่สวยนะครับ จะความสวยงามของมันนะฮะ เนื้อมันเยอะไปนิดนึง อ๋อ นี่เราก็จะผสมเครื่องปรุงนะครับมา นะครับ เครื่องมาแล้วก็ผสมใส่ด้วยกันไปเลยนะครับในถ้วย มีกระเทียมพริกไทยเกลือ ชูรสรสดีนะครับ แล้วก็น้ำมันหอย เพิ่มความหอมของกระเทียม ใช้ทั่ว เราไม่ต้องกลัวมันออกไปไหนนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง หุ้มด้วยฟอยล์
หนังไส้ย่าง
จะหอมกระเทียม นะครับ เดี๋ยวเราหมัก เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใบตองรองก่อน จะได้ความหอมของใบตองไปด้วยนะครับ ไปดูนะครับหน้าตาจะออกมายังไง เครื่องปรุงใส่ไปหมดเลย โอ้โห ใช้หมดเลย โอ เค เราจะไปก่อไฟกันนะครับ นี่ <coughs> ขึ้นเตาแล้วนะครับ จะใช้เวลาย่างสัก สามชั่วโมง ถ้าฝนไม่ตกสักก่อนนะ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงผ่านไป นี่ก็ สามชั่วโมงผ่านไปเลยนะครับ แต่จะทำการ ไปรับประทานข้าวเย็นแล้วห้าโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ ชูเสียน ดูผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้จะไหม้หรือเปล่าไม่น่าจะไม่ไหม้ อืม อืมกลิ่นซอสหอมมาเลยครับ อืม
อุ้ยหอมอีหลี อื
โอ้โห
ม
น้ำหอมมากเลย
เดี๋ยวนะ น้ำจากใบตอง
ปาดอีหยังเนี่ยทำอีหยังกินเนี่ย
อืม
เจ้าใบตองออกนำ
หมูอบใบตอง
หมูอบใบตอง
น่าจะบ่บดใส่ใบตองใส่ไม่ไม่กรอบ
อืม อืม เดี๋ยวนะ ทำยังไงดี หนวด
ใบตองออกก่อน
อืม
ไม่กรอบหรอก
ต้องการกรอบก็เอาไปอบนะครับ
เอา จับลูกแม่ จับเดี๋ยวเดี๋ยวพอมัน
โอ้โห
พอ
โอ
เปื่อยยุ่ย้เลย
อืมอืม
อืม นี่เป็นหมูอบ นะครับโอ้โห
เจ้าจักคือข่อยนี่แม่ผักออก
โอเค
โห
อื ม
เปื่อยร่อน
ห
โอ้
เลย
อม
ยเนื้อรุดเลย
อือหือ
โอ้โหมันถึงได้หอม
เนื้อร่อนเลย
เบิง
หมูอบสูตรโคราช
กระดูก
ปาดหอมมากเลย หอมอีหลีอะ
อืม
อีพอต้องมีสูตรอะไรที่แบบว่าลับมากๆเลยเนี่ย
ใช่ดูดู
เปื่อย
อือหือ
ฮะ
เอาร่อน
รอดรอดรอด คราวนี้ไม่ไหม้นะครับเพราะผมเอาใบตองมันเป็นสูตรลับพิเศษ
อ๋อ
อืม
หอมไหม อื
อือหือ
ม นุ่มไหม
นุ่ม
โอ้นี่มีเคล็ดลับการมัก
ค่ะ
เออ ใส่เบิ้งดู
น้ำจิ้ม
ปาดน้ำจิ้มน้ำจิ้มอือหือน้ำลายไหลแล้วมือกองน้ำลายไหลแล้วโอ้โห
อืม อืม
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ อือหือ
ร้อน
เปื่อยดีใช่ไหม
อืม เปื่อยมากอ่ะ
อืม
รักไทยเต้
อุ้ย
คือเหิมเค็ม
ไทยเต้ได้สองคน
หิวสายมา
อือ
คุณแม่
รักไปพี่เต้ทุกสอง
บอ มา
อืมดูสิ
โอ้ยเป็นแต่จุดจวด
อือหือร้อนมากอ่ะ
อุ้ย ใช่ นี่
หมูอบ
โอ้ อุ้ยอุ้ยเขาห่อนอ่ะ
ร้อนเลย
อันนี้น้ำจิ้มทำทำเองบอก
ทำเอง
ว้าว อืม อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ชูศิลป์หิวข้าวมาจากมหาลัยนะครับ
หิวข้าว
อืม
อืมนุ่ม
ร้อนเลย
อืม
จะกินหนังมาก
นี่เราจะทำไม่แห้งนะครับเพราะว่าถ้าแห้งแล้วมันจะ
อืม กำลังพอดี
อืม
อืมอร่อยอ่ะ ไม่เคยกินอะไรแบบนี้แซ่บมาก่อนเลย
สูตรใหม่สูตรใหม่ใส่ใบตอง
บอ
ดูนี่
อืม
อืมอุ้ยแซ่บดีๆอ่ะ
โอ้โหเนื้อรุดมาเลยอืม
กินกับเพราดีไหมวะเนี่ยกินกับเพราก็อร่อยนะเนี่ย
สองชั่วโมง เอ้าจะไม่กินข้าววะไหนหิวข้าว
กิน
ไม่กินแล้ว
เออนี่มีเครื่องเคียงก็มีผักนิดๆหน่อยๆนะครับ
โอ้ยนี่มัน
มีของหวานของมันของคาว มันผลไม้
อืม ดูคุณแม่ชิม
อืมอร่อยไหมแม่
อร่อย
ร่อนดี
มันแบบ มันนุ่มดีนะแป้งแป้งทอดบางทีมันนุ่ม
อืม อันนี้ คือเราอบเราใช้ใบตองมาลองเพื่อจะให้ไม่ให้มันไหม้
อ๋อ นะ
ใช่
อันนี้ทำกี่ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าแป้งไม่เห็นตอนวิธีทำ
ทำเนี่ยย่างตั้งแต่ช่วงบ่ายสอง
อ๋อ
เอ้ยบ่ายสองบ่ายสองครึ่งหรือมั้งสองชั่วโมง
อ๋อแต่ถ้าอยากดูวิธีทำต้องไปดูที่ช่อง
ย่าง ต้องไป ในคลิปคนโคราชบ้านเองพระทองคำทีมครับผม
อ๋อ กดไปเลย ดูย้อนหลัง <laughs> ดูได้ตลอด
อืม
โอ้โหคุณแม่แซ่บหลาย
ก็
ใช้มือเลย
เป็นต้องไปตักเขาไม่กินหรอก
ใช่
อ๋อไม่ได้เอาช้อนมาป่ะ
อันนี้ ไม่ได้เอาได้สอบมา
อืม แบบแบบแป้งตักเขามาพร้อม
อืม แซ่บมากเลย มีวันนี้เลยครับที่ทำไม่ไหม้
แต่อร่อย
มันเป็นแบบรสเด็ด
อืม
อร่อยไหมเจ๊ไม่กินน้ำจิ้ม
เอฟ ซี เอฟ ซี คนใหม่ลองชิมมันต้องมันต้องจิ้มไหมเต้ เหรอ
แซ่บเลยใช่ไหม
นั่นอร่อยแบบไม่ต้อง
พี่พี่อบประมาณ สามสองชั่วโมงครึ่ง ไฟอ่อนๆร่อนเลย
บอกไปรักเขาก็ ฝากร่างเลยไปรักเขาก็
อืม
ดูนะครับ
เองต้องใช้มือแล้ว
<laughs> เนี่ยน้ำจิ้มมันมีน้ำจิ้มแบบอีสานบ้านเรากับน้ำจิ้มหวานนี่น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวานนะหวานเปรี้ยวอืม แต่มันเป็นรสชาติของพี่ทำแบบรสชาติอีสานนะ
อืมต้องกินอะไร
ใช้เวลา เอาใบตองรองพื้นมันก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาหมูใส่แล้วก็เอาฟอยล์ห่ออีก อันนั้นเป็นจะออกหวานน้ำจิ้มออกหวานเปรี้ยว
ดีนั่นไม่คาวจะทำอ่ะปกติมันจะคาวไง ยังยืนกินกับพวกพี่เลยไม่เป็นไรเนี่ยกินเลย
นี่มันเปื่อยเปื่อยมากเลย นี่เปื่อยร่อนรุดเลย เป็นสูตรใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชูก็ได้เดี๋ยวชูก็ได้
โอ้บ่ไหวแล้ว อืม
ได้
ดูจะได้ยังจ๊ะ
ไม่จะได้
ชิมผลไม้ก่อน
<coughs> สูตรลับสูตรลับ
อืม
สูตรลับหมูอบสูตรโคราชบ้านเอง อบแบบไม่ไหม้นะครับ ถ้าไม่อยากไม่ให้มันไหม้คือเราต้องใส่ใบตองเพราะใบตองมันจะมีน้ำออกมาตลอด
อืม
เดี๋ยวถ้าเราจิ้มน้ำจิ้มมันก็จะแซ่บมาก
โอ้ยหิวเขาแล้ว
มันจะได้กลิ่นควันไฟ เนาะ
หอมนุ่ม
มันได้กลิ่นควันไฟเนาะ
นี่คำนี้แหละแก
<laughs> ทำไมทำไม
ทำอร่อย
เอฟซี แม่ แม่
อร่อย
ที่ทำมันไม่ไหม้มันไม่
เออ
มันไม่อะไรใช่ไหมกับซี่โครงหมูเนี่ย
เต้มาเอาอีกเด้อเนี่ยมาเอาอีกเด้อ
ก็
ไออามันไม่อยู่กินละไปไหนแล้ว ก็ได้ป่าตั้งมากเลย
อืม
อืม
ลองกินข้าวแกะหมดยัง
สุดยอด
แกะหมดยัง กินข้าวพร้อมกันเลย
อือหือชัวร์
อืม อร่อยจนหยุดว่าได้ไหม แซ่บอีหลี
ถึงก็ต้องตักข้าวมาเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะ
แม่
<coughs> คิดว่าไม่อร่อยไง
อือหือ
<laughs> ใช่ไหม
แต่ว่าช่องนี้ทำกับข้าวแซ่บอีหลีอันนี้ยอมรับ อืม แซ่บมากเลยอ่ะ ขออีกอันนึง อันไหนดี
อืมบอกเนี่ย แล้วก็แทงแทงอย่างนี้มันก็พอมัน สองชั่วโมงน่ะนี่นี่เราเราอบจากการที่ว่าย่างไฟเนี่ยอ่อนนะครับ
อืม
เราไม่ได้แบบ อบแบบใช้อันนี้นะ
ใช้มือเลย
อืม
นี่ กินแบบสไตล์แบบบ้านๆอืม
โอ้ยยุง
อุ้ยเนื้อเยอะมาก ดูสิ
อืม
มีเป็นแบบนี้ด้วย ดู ป๊าด
อบไม่ให้แห้งคือต้องใส่ใบตองนะครับ
เนี่ยดูดูดูเอ้ย
เนี่ยมันก็จะ อบโดยที่เราเอาไปย่างย่างย่างไฟนะครับแต่บ้านเราก็ทำได้ง่ายๆ
อืม
อร่อยไหมเต้
นะครับ
อืม
อืมอร่อยดิ
โอ้โหดูดูดู อือหือ
ข้าวก่อนนะแกทำใหม่ไง
อืม
คราวก่อนไม่กินไม่ได้เลยเพราะพี่ไม่ได้เอาใบตองไปลองทีนี้พี่ไปย่างใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งเท่ากัน
อือหือ
แต่อันนั้นน่ะไหม้เลย เพราะมันไม่มีความชื้นของของไอ้นี่ไง
อืม
ใบตอง
อ่าใช่
มันเยอะไม่เอา
อืม อืม มันแบบหอมแบบมันนุ่ม อืม ดู
อืม
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
สูตรเด็ดบ้าน
อื
ๆบ้านๆเรา
ม
กินง่ายๆ
ถึงแล้วเขากำลังพอดี
แล้วเราก็ลืมหนึ่งอย่าง
อะไร
ลืมถ่าย
เออ
ลืมถ่ายภาพนิ่ง
เออ
ก็บอกให้ใจ
ลืมสนิท ลืมแล้วจะไปแต่งหน้า
ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
ไทยนี่ไงนี่ไทย
อืม อืม
ชูสิ นี่เอฟซีละมา
เนี่ยไทยหนาแล้วไทย
ชิมอีกนะครับ น้ำจิ้มแบบสูตร
อืม มาสาดแต่มานะ
ไม่ มาช้าแต่มานะ เอฟ ซี ละ เด้อเหรอ
อร่อยจนพูดไม่ออกแล้วใช่ไหมลุงล่ะ
ไม่คิด ไม่แกหนาวแกเป็นไข้แกเป็นไข้
ใช่ แซ่บ ไม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เอาแกหนาวบ่เอาที่ที่ที่ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมครับ
นะ ไม่มีครับ
โอเค
หน้าร้อนน่าจะมีอยู่
แซ่บหลายแซ่บหลายวะดินะครับผม
อื
ลืมนะครับลืมถ่ายภาพนิ่งโอเคแค่นี้พอ
ม ต้องเป็นนางนางแบบให้คนโคราชบ้านเองพระทองคำทีม
ใช่เพราะว่าช่องเขามีคลิปแล้วแต่ก็ไม่ยอมตัดลงนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้หมดแล้วก็วางนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวให้ลูกน้อง
โอเค
เป็นไง เอฟ ซี แม่
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะเป็นแบบ ลมควนไหมโอ้ยลมควนมันจะ มันจะแห้งเกิน นะ ลมควนมันจะแห้งเกิน แซ่บมีอาหารการข้าว
สื่ออร่อยนะ
อืม อันนี้เราอันนี้เราต้องไปสั่งเพราะเขากำลังหั่นอยู่เขาก็ไอ้ที่แมคโครเขาจะ จี๊ดจี๊ดจะหั่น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 อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยผมจะเอาเป็นเป็นแผ่นอย่างนี้เขาก็หยิบให้เลยหยิบชั่งกิโลให้เลย นะครับผมแซ่บมากแซ่บไหมคุณแม่
โอ้ย แซ่บ อร่อย
อย่าลืมอย่าลืมกดติดตาม
อืมไม่ควรจะเป็น
พูดไม่เป็น
หาตัวกินเลย
อ่ะนะครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อน
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ช่องคนโคราชบ้านเองพระทองคำทีมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค
บ้า
จบก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ้า